สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เราพามาเลาะตลาดเนาะเรามาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่ ส้มผัก ปลาแห้ง อืมปลา หมากม่วงอันนี้
มาละสิบเด้อละสิบเด้อ
อ่าหมากแตงน้อย
ของละสิบเด้อจ้า
ย่างไวเพิ่นบ่จัก
อันละสิบเด้ออันละสิบเด้อ
โซนนี้จะแม่นโซนขายของกินเนาะโซนนี้นะ มีผักมีหญ้ามีหมากไม้ โซนตัวเทิงแล้วจะแม่นขายซี้นขายเสื้อผ้า
ยังบ่ได้เลย
อุ้ยหอยคาง อืมงามมาเลยเนาะ
ให้เขาก็ยังบ่ทัน
ว้าวปลาหลายขนาดเลย
นะ สิบพันยูแล้วเนี่ยนี่
ถั่วเด้อบักขามเด้อ ขามเด้อบักถั่วเด้อ
เอาบ่ตัวน้อยนี่บ่ ตัวนี้สี่สิบเอาบ่ เลิกขึ้นห้าพันได้นะอยากได้ไม่มาน้ำนะ
เขียดก็หลายหลาย อันนี้จะแม่น อันนี้จะแม่นเป็นตลาดใหญ่สวรรค์ไชเนาะ ตลาดใหญ่ของสะหวันนะเขต
ไปในเด้อไปในเด้อ
ไข่มดแดง
นี่นี่กิน ตาพัก
ตาออกแดด ตาออกแดดแล้วมันบ่อยากเห็นหุ่ง
สิบพัน
ถั่ว
เป็นนางเนาะ เป็นนาง
โอ้ยมือสั่น แวะซื้อไข่มดแดงก่อน
อย่าว่าได้เอาน้ำกูไปกินกูเสียดาย น้อยจ้า จ้า ไข่แดง ขาย
หน่อไม้จะโลแล้วนะ เอาหน่อไม้เลยบ่
ไม่นี่แล้วแกมันแซ่
มีหน่อไม้
จักจั่น
สามโลหะ
ปลาแห้ง
ซื้อโล สามสี่คนกิน
กินหลายคน
หน่อไม้หยังไรเนี่ย
หน่อไม้หยังเอา
ไม่กินซุ้ม
ชุ่ม
เออหน่อไม้กิมซุง
โลแหละ
ปลาเห็ด เห็ดเฟือง
เฮ็ดเครื่องเด้อกำหาพันเด้อ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ปอกเลยยันอีแม่เราบ่มีเวลา
อะไรครับ
เอาหั่นแหละผักหวานแล้วเออเราไปเบิ่งแล้ว อันนั้นเท่าไหร่ผักหวาน
โลเกี่ยวกับหวานบ่
แม่น แล้วไปถิ่มเจียแล้วล่ะบ่
มาเบิ่งแล้วนั่น
ฮะ
บ่ได้แม่นธรรมดาเด้อ
ฮะ
มาเบิ่งแล้วบ่แม่นธรรมดาสินะ
คือบ่มาเบิ่งซะ
บ่ได้ทิ้งแล้ว
เราให้ซื้อเท่าใดซื้อหลายมันบ่มีคนกิน
อืม
โซนขาย
ทำหาพันเด้อเฮ็ดเด้อ
ของกินน่ะ โอ้เห็ดเฟือง
เฮ็ดแต่เขากล่องแล้วบาทนึง
<laughs>
มาเด้อเฮ็ดเพื่องเด้
อันนี้กุ้ง
อ
หน่อไม้
มาเด้อมาเด้อ
ประมาณสิบห้า
<laughs> หอยคาง หอยคางเยอะแยะ ว่าไข่ตัวนี้เราเลือกออกเลยเนาะ
ยังได้หลายยัง ของกินหลี
ไข่เป็ด โอ้ยมะเขืองามอะไร
โอ้ยเจ็บขาเลยเนี่ยไปเอาโทรหาตั้ม
กระตรอง
เจ็บขาโปก
อุ้ยมะเขือมะเกล็น
ทำงานไม่ได้
บัดแล้วเพิ่นเอามาออกมาปูในงานอีแม่อันวิวว่าอีพอนัดว่าบ่ให้บอกเจ้าบ่บอกผู้เลี้ยงบ่ยังฮู้
ว่าปะทู
เอาเหรอ
ฮะ
แม่นอยู่บ่
เนี่ยแล้วยังมาไหนซีมครับ ตัวก่อน
แต่เดียวก็พอ
สิบโลเปะต้องบริสุทธิ์บริแท้ก็ไปนี่นะ
ตัดแล้วบ่ หมดละ
เห็ดเล็บเห็ดเล็บ นี่จะไม่เห็นเลยนะคะนี่
เอาสิได้ไปซื้อหรือบ่ เราบ่เอาของเขา
กองละสิบพัน
แล้วได้ขายมาได้
อันนี้ค่ะพัน
โอ้ยอยากแรงอยู่เนาะ
สามพันก็ได้
เออ
ผักขะแยง
สอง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 สาม
เอาอันเดียวหั้นแหละ
แต่เดียว
เอาหลายหลายมาแน่
นั่นไม่เห็นอยู่
โจนาค่ะใครใคร
ตัวนั้นน่ะเล่ามาก่อน สองสี่ เออ
ยามเช้าตลาดใหญ่และคนหลายยามเช้า สวยมาแล้วก็พากันขึ้นเบิดเลยไปตลาดอื่น
เขาขอยเมื่อย
ย่างเข้ามาโซนในโซนตัวในเนี่ยจะแม่นขายหมากเอ้อขายกระเทียม ขายผักบั่ว
อันนี้สิบห้า
มันฝรั่ง
เดี๋ยวเราคนผมก็ เอาเอาเอา เอามาให้มัน
ปลาแดกสำเร็จรูป อันมาโซนนี้จะแม่นขายเครื่อง ทะทะเลเนาะแล้วก็เครื่องอัน แช่แข็งปูอัดแม่นหยังนั่นแหละแม่นแหละ
ไม่เลยบ่ ไม่ได้
ปูอัดฮอตดอก ลูกชิ้น